ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ ช่องโทนบางแค FC วันนี้ เราจะพาทุกท่านไปศึกษาและเรียนรู้ถึงประวัติการสร้างของพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคล และหลักการพิจารณาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพระกรุ เนื้อดิน เนื้อชิน เนื้อผง หรือจะเป็นเหรียญพระเกจิคณาจารย์ต่างๆ ตลอดจนเครื่องรางวัตถุมงคล เราจะมาบอกชี้จุดตำหนิ จุดจ่ายตังค์ให้ท่านได้เข้าใจกันอย่างง่ายดาย ซึ่งในวันนี้เราได้นำพระเครื่องที่ถือว่าเป็นสุดยอดจักรพรรดิของพระเครื่อง นั่นก็คือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ โดยประวัติการสร้างนั้น เริ่มสร้างในช่วงราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า โดยท่านสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ท่านได้เริ่มสร้างพระสมเด็จวัดระฆังโคสิตาราม สำหรับมวลสารที่ใช้ในการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังประกอบด้วย ปูนขาวเป็นส่วนใหญ่ โดยการเอาเปลือกหอยมาเผาทำเป็นปูนขาว ผงพุทธคุณ ซึ่งเกิดจากการเขียนอักขระลงบนกระดานชนวนแล้วลบ จากนั้นนำผงที่ได้มาปั้น แล้วนำมาเขียนใหม่ ทำแบบนี้ซ้ำๆ โดยเริ่มจากผงปัทมัง ผงอิทิเจ ผงตรีนิสิงเห ผงมหาราช และผงพุทธคุณ ผงที่ได้จึงมีอานุภาพสูงสุด ส่วนผสมอื่นๆ ได้แก่ใบลานเผา ดอกไม้แห้ง เศษจีวรพระ และเนื้อพระประสานด้วยน้ำมันตังอิ๋วเพื่อป้องกันการแตกร้าว สำหรับขั้นตอนกรรมวิธีการสร้างนั้น นำเอามวลสารทั้งหมดมาผสมกัน แล้วนำมาตำเป็นเนื้อพระสมเด็จ นำเนื้อที่ได้มาปั้นเป็นแท่งสี่เหลี่ยม ตัดออกเป็นชิ้นๆ โดยเรียกว่าชิ้นฟัก นำเนื้อพระสมเด็จชิ้นฟัก วางลงที่แม่พิมพ์ ซึ่งแกะจากหินชนวน แล้วกดเนื้อพระกับแม่พิมพ์ ตัดขอบพระเป็นรูปสี่เหลี่ยม โดยใช้ตอกตัด ดอกไม้ไผ่ที่ใช้จักสาน สำหรับแม่พิมพ์ของพระสมเด็จนั้น เป็นแม่พิมพ์พระอย่างแรก ที่เป็นศิลปะแบบแอบสแตรก คือเป็นลายเส้นรูปพระ แทนที่จะเป็นแบบที่มีรายละเอียดที่เป็นรูปพระเสมือนองค์จริง ลักษณะการพิจารณาและดูจุดตำหนิต่างๆ ของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เริ่มจากด้านหน้า เราควรที่จะต้องดูพิมพ์พระให้แม่น จำพิมพ์ให้แม่น โดยโบราณเรียกสมเด็จสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก เส้นพิมพ์จะต้องมีความคมชัด เกศจะเอียงไปทางซ้ายขององค์พระ ใบหน้าพระนูนดูตูม คอมีเส้นสัน การวางแขนมีลักษณะเป็นแขนกิ้ว แขนขวาขององค์พระจะตื้นกว่าข้างซ้าย และจะมีก้อนเนื้อซ้อนบางๆ เส้นใต้ฐานขึ้นชัดเจน ในซุ้มจะมีเส้นซ้อน ใต้ฐานจะมีเส้นซ้อนที่สังเกตเห็นได้ และจะมีเส้นบังคับพิมพ์อย่างชัดเจน มาในส่วนของด้านหลังของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ลักษณะการพิจารณาและดูจุดตำหนิต่างๆของพระ ซึ่งธรรมชาติของพระจะมีรอยหดตัว ทำให้เกิดการปริ มีเนื้อเป็นก้อนๆ มีเม็ดมวลสารแดงดำสลับกัน มีรอยหลุมของมวลสารซึ่งเกิดจากการหดตัวของมวลสาร ซึ่งในพระองค์นี้ พระมีการลงรักมา เราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจน ลักษณะในการพิจารณาในส่วนด้านข้างขององค์พระนั้น พระจะมีลักษณะแอ่นหรือตรงก็ได้ และจะต้องมีขอบตัดตรงไม่บิดเบี้ยว เนื้อจะมีความจัด มีรูที่เกิดจากการหดตัวของเนื้อมวลสาร และนี่ก็เป็นหลักการพิจารณาในการดูการศึกษาของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ที่เราได้นำเอาตัวอย่างพร้อมด้วยภาพมาประกอบ เพื่อทำความเข้าใจให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมกันครับ หากใครที่ชื่นชอบ ก็ขอเพียงกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กันก็พอ ส่วนในครั้งหน้าจะมีพระเครื่องหรือวัตถุมงคลรุ่นไหน จะนำมาชี้ตำหนิให้ชมกัน ต้องคอยติดตามรับชมกันต่อไป สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ ผลิตรายการโดย T-Amulet Studio และบริษัทพระเครื่องเมืองไทย
เอาละครับสำหรับโปรโมชั่นของหนังสือพระเครื่องเมืองไทยร้อยล้านยอดนิยมเล่มสองมาแล้วครับ ผมจัดโปรโมชั่นสำหรับนะครับผู้ที่จะคิดว่าเป็นการลงทุนอ่าผมจัดโปรโมชั่นชุดพิเศษซุปเปอร์ วี ไอ พี เลยนะครับท่านจองหนังสือพระเครื่องเมืองไทยเล่มสองนะยอดนิยมนะชุดโปรโมชั่นคือห้าเล่ม ผมแถมนี่ครับ เล่มหนึ่ง หนึ่งเล่มทันที เล่มหนึ่งเนี่ยตอนนี้มูลค่าเล่มหนึ่ง หกพัน บาท ผมแถมให้เลยนะครับให้แค่ร้อยชุดเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมมีหนังสือเนี่ยนะครับประมาณร้อยกว่าๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้ท่านหมดไม่ได้ผมมีร้อยชุดนะครับสต็อกนี้เป็นสต็อกชุดแรกนะครับไม่ได้พิมพ์เสริมนะเป็นสต็อกชุดแรกนะครับห้าเล่ม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับห้าเล่ม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทและแถมหนังสืออันนี้หนึ่งเล่มทันทีเล่มหนึ่งหนึ่งเล่มทันทีท่านจะไปหาที่ไหนครับไม่มีอีกแล้วรีบจองครับโปรโมชั่นมีแค่ หมดแล้วหมดเลยโปรโมชั่นมีแค่หนึ่งร้อยเล่มหมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้วนะครับผมต้องบอกว่าเอาแค่ร้อยท่านแรกร้อยท่านแรกเท่านั้น ห้าเล่มนะครับห้าเล่ม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทแถม เล่มหนึ่งหนึ่งเล่มนะครับและถ้าท่านจองปกติเนี่ยจะบวกค่าส่งเล่มละสามร้อย ห้าเล่มบวกค่าส่งห้าร้อยครับทั้งหมดเลยพร้อมส่งเลยนะครับทักเข้ามาเลยครับทักเข้ามาเลยทักเข้ามาตามรหัสเลยนะครับ อี สอง สี่ อี สอง สี่ กดมาเลย อี สอง สี่ ใส่รหัสมาเลยครับ อี สอง สี่ แล้วจำนวนกี่ชุดหนึ่งชุดสองชุดสามชุดสำหรับนักลงทุนเท่านั้นผมบอกให้ลงทุนหนังสือผมยังไงก็กำไรผมการันตีได้เลยนะครับโอเคครับรีบจองเข้ามาแล้วครับหมดแล้วหมดเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆครับไม่ต้องคิดมากแล้วครับ ใครที่ยังไม่จองหนังสือพระเครื่องเมืองไทยร้อยล้านยอดนิยมเล่มสอง ต้องจองแล้วครับผมบอกเลยว่าถ้าหมดแล้ว ไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับในราคา สองพันห้าร้อย บาท นะครับ สองพันห้าร้อย บาทกับความรู้ พระเครื่องกว่าสี่ร้อยองค์ภาพชัดๆมุมชัดๆมุมจัดแจ้งแล้วชี้จุดจ่ายตังค์ชี้ตำหนิให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบชัดเจน เอาว่าซื้อเล่มนี้แล้วเป็นเลยข้อแตกต่างเล่มหนึ่งกับสองนะ เล่มหนึ่งเนี่ยนะครับเล่มหนึ่งเนี่ย เวลาเราเปิดมาแล้วเนี่ยเราจะเจอแต่รูปภาพพระนะครับรูปภาพพระ และก็ คิว อาร์ code ที่จะสแกนไปที่ YouTube แต่เล่มสองคุณรู้ไหมครับ มีรูปภาพพระแล้วนะครับมีรูปภาพพระเสร็จแล้วเนี่ยสแกนปั๊บเนี่ยไปดูพระองค์นั้นๆเลยใน YouTube นะครับและชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์ให้ท่านเป็นทันทีนะครับเล่มสองนะครับต้องบอกว่า เจาะลึกชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์ทุกอนู เป็นเลยแน่นอน ดีกว่าลงคอร์สเรียนด้วยซ้ำซื้อเถอะครับถ้าท่านไม่ซื้อตอนนี้ผมบอกเลยว่าท่านจะ คุยกับเขาไม่รู้เรื่องและท่านจะบอกว่ารู้งี้จองสักร้อยเล่มอย่าใช้คำนี้ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับการออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สาม ห้า ห้า แปด เจ็ด สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หก ศูนย์ สอง แปด